<coughs> มาต่อแล้วจ้า <laughs> ใครด่าฉัน เดี๋ยวจะโดน เปิดเทอมก่อนจะจะจัดให้ <laughs> อย่ามาริษยาคนมีความรัก <laughs> เออเอออ่ะต่อละต่อละ อ่ะเนาะลบก็คือลบตัวแรกก็คือลบเนาะไซน์ไซน์มองค่าอะไรนะ x หรือ y ไซน์มองค่า x เอ้ยไม่ใช่อุ้ยสมองผิดเบลอไปหมดไซน์มองค่าอะไรเออไซน์มองค่า y เนาะ y ก็คือตัวนี้เออก็เลยเป็นไซน์พายส่วนหกก็เลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสองดังนั้นไซน์ไซน์เออเนี่ยเนี่ยก็ตอบลบเศษหนึ่งส่วนสองโอ้ยพูดผิดพูดถูก <laughs> อ่ะทีนี้เสร็จแล้วตัวที่สองตัวที่สองคอสลบพายส่วนหกเนาะคอสลบเท่ากับคอสอะไรคอสบวกเออไซน์ลบเท่ากับลบไซน์คอสลบเท่ากับคอสบวกเนาะคอสลบพายส่วนหกก็ได้คอสพายส่วนหกเฉยๆอ่าจากนั้นเราก็มาดูคอสคือค่าอะไรคอสมองที่ x ถูกไหมคอส x sin y อ่ะนั้นค่า x มีค่าเท่าไหร่ตัวแรกก็เลยตอบรูทสามส่วนสองก็เสร็จแค่นี้เออจบสูตรที่หนึ่งเนาะไซน์ลบเท่ากับลบไซน์คอสลบเท่ากับคอสบวกอ่าแน่นอนพอเราจบตัวอย่างเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดอ่านี่แบบฝึกหัดเออแบบฝึกหัดเนาะจงหาค่าของเออข้อหนึ่งไซน์ลบพายส่วนสี่และคอสลบพายส่วนสี่แล้วก็ข้อสองไซน์ลบสามพายส่วนสี่และเอ้ยไม่ใช่สิเอาแยกเป็นทีละเอาแยกเป็นข้อๆดีกว่าเพราะว่าครูจะได้ทำตัวคำตอบง่ายๆในในในเว็บอะเออข้อหนึ่งข้อสองคอสลบพายส่วนสี่ <laughs> ใครด่าฉันเดี๋ยวจะโดนข้อสาม ไซน์ลบสามพายส่วนสี่ แล้วก็ข้อสี่ คอสลบสามพายส่วนสี่ เออ ก็แบบฝึกหัดสี่ข้อเนาะ แบบฝึกหัดสี่ข้อ นี่เราก็ทำตามตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละ วาดวงกลม วาดวงกลมรอบเดียว ตอบได้ถึงสองข้อเลย อ่า โอเค อ่ะ พอเสร็จตัวอย่างก็ทำแบบฝึกหัดตามนี้เด้อ มีอยู่สี่ข้อ ก็จบสูตรที่หนึ่ง อ่า จบสูตรที่หนึ่ง ต่อไปเราจะขึ้นสูตรที่สองเนาะ สูตรที่สอง อ่า สูตรที่สอง อ่า สูตรที่สอง มีอยู่ มีอยู่สามสูตร สูตรที่สองกล่าวไว้ว่า ไซน์ สอง n พาย บวกเซตาจะเท่ากับ ไซน์เซตากับ คอส สอง n พาย บวกเซตา <coughs> เท่ากับ คอสเซตา เออ อ่ะ ใส่กรอบให้มันหน่อย เพิ่มความไฮไลท์ เออ <coughs> ลายมือไม่สวยก็ต้องอดทน อ่า อีสูตรนี้ สูตรเนี้ยครูชอบเรียกมันว่า ชอบเรียกมันว่า ไซน์คอสเลขคู่ เออ ชอบเรียกมันว่าเลขสูตรพวกไซน์คอสเลขคู่นะ สังเกตดีๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใหญ่เลย เอา เอา เออ เอา <laughs> สังเกตดีๆ ที่บอกว่าเลขคู่เพราะอะไร เพราะว่านี่ สอง n เห็นปะเห็น สอง n ไหม สอง n เนี่ยเป็นเลขคู่ไง วิธีการก็คือเราจะตัดมุมที่มันเป็นเลขคู่เนี่ยทิ้ง คิดแค่มุมข้างหลังอย่างเดียว เห็นปะเห็นไหมจาก ฉันก็ไปใหญ่เลย จากเห็นไหม สอง n พายบวกเซตาเนี่ย เราจะตัดนี้ทิ้งเลยก็จะเหลือแค่ไซน์กับเซตาเห็นปะเนี่ยเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นเลขคู่ ไม่ว่าจะเป็นสอง พอคิดแล้วไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสองพายสี่พายแปดพายสิบหกพายเนี่ย ขอให้เป็นเลขคู่อ่ะ เราจะตัดตรงนี้ทิ้งเลย แล้วก็เหลือแค่แค่ข้างหลังอย่างเดียวแบบนี้ เสมอทุกกรณีเลยนะอ่ะดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างอ่ะเปลี่ยนสีหน่อย <laughs> อุ๊ย iPad นี่มันตุกติ๊กไปตุกติ๊กมา เอ้าไม่เลื่อนอ๋อนึกว่าเลื่อนขึ้นไม่ได้ตกใจ <laughs> อ่ะตัวอย่าง example example จงหาค่าของ จงหาค่าของ ยี่สิบห้าพายส่วนสี่ และ คอสลบสิบเอ็ดพายส่วนสามเออแน่นอนไซน์คอสเลขคู่เราจะตัดทิ้ง อืมเราจะตัดทิ้งอ่ะวิธีทำวิธีทำอ่ะอันแรกเอ้าอยู่ดีมาหาไซน์ยี่สิบห้าพายส่วนสี่อะไร <laughs> เขียนนะอุ้ยยังลบไซน์ <laughs> ลบ <laughs> ลบลบออกก็ได้อะเขียนใหม่ก็ได้ <laughs> ใครด่าฉันฉันได้ยินนะเดี๋ยวเหอะ <laughs> ไซน์ยี่สิบห้าพายส่วนสี่ใครด่าฉันว่ากูเบื่อจังเรียนกับมึงเนี่ยต้องใช้ลิควิดตลอดเลยอ่ะแน่นอนนะผิดเป็นครูเคยได้ยินเปล่า <laughs> ถ้าถูกเป็นใครเป็นผอเหรอ <laughs> วิอุ๊ปส์ <laughs> เหมือนคนบ้าเลยว่ะคลิปเนี้ยอ่ะอ่ะต่อเออลบนิดลบหน่อยอย่าบ่นกันหลายเลยนะอ่ะต่อนะไซน์ยี่สิบห้าพายส่วนสี่เนาะก็จะเท่ากับอ่ะไซน์ถูกไหมอ่ะไซน์วงเล็บเปิดอ่ะเราก็มาคิดสิเนี่ยสี่อันเนี้ยคูณกับอะไรที่มันเป็นเลขคู่อ่ะคูณกับอะไรที่เป็นเลขคู่แล้วเลขคู่ใกล้เลขคู่แล้วก็ใกล้เคียงใกล้เคียงยี่สิบห้าเลขอะไรสี่คูณอะไรเออสี่คูณสี่คูณอะไรหกถูกไหมเออมันก็เลย <coughs> มันก็เลยได้หกถูกไหมพายบวกหกสี่ยี่สิบสี่ถูกไหมขาดเท่าไหร่ครบยี่สิบห้าขาดหนึ่งไหมก็เลยก็ไปเลยแค่หนึ่งพายส่วนสี่แล้วก็วงเล็บปิดนี่วิธีการคิดดูสิสี่ไหมคูณหกเป็นยี่สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบห้าครบไหมนี่ไงยี่สิบห้าครบเป๊ะเลยนี่เสร็จปุ๊บเราก็เท่ากับแน่นอนครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นเลขคู่เอ้ยเลขคู่ทำไงให้ตัดทิ้งไปเลยก็จะเหลือแค่ไซน์ข้างหลังอย่างเดียวก็คือพายส่วนสี่พายส่วนสี่ส่วนสี่มุมอะไรจำได้เปล่าวาดวงกลมก่อนส่วนสี่มุมเออส่วนสี่มุมสี่สิบห้านี่ขีดตรงกลางเลยมุมสี่สิบห้า อ้าว มุมสี่สิบห้าบอกแล้วง่ายมากเลยมุมสี่สิบห้าน่ะ ค่าไซน์กับค่าคอสจะเท่ากันก็คือ รูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองเนี่ยแกฝึกวาดวงกลมบ่อยๆมันจะจำได้ ไม่ว่าค่าไซน์หรือค่าคอสก็มีค่าเท่ากันก็ตอบรูทสองส่วนสองนั่นเองก็เสร็จแค่นี้อ้าวอีกข้อนึงอีกข้อนึง คอสอะไรนะคอสลบสิบเอ็ดพายส่วนสามเท่ากับ เออเอ้ามีลบนี่คอสลบเท่ากับคอสอะไรคอสบวกก็เลยเหลือแค่คอสสิบเอ็ดพายส่วนสามเนาะไปดูสูตรที่หนึ่งอะสูตรที่หนึ่งมันมันกล่าวไว้แล้วอะ ว่า คอสลบ เท่ากับคอสบวกถูกไหม เนี่ย <coughs> ดังนั้น ลบตัวนี้เลยเท่ากับบวกเนาะ อ้าวเสร็จปุ๊บ เราก็ดู ทำยังไงดี สาม คอส วงเล็บเปิดสามคูณอะไรใกล้เคียงสิบเอ็ดห้ามเกินนะ ถามว่าสาม สาม เก้าได้ไหมไม่ได้เพราะว่าสามเป็นเลขคี่อ้าวสาม สี่ สิบสองได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันเกินสิบเอ็ด ต้องแค่สามอะไรเออสาม สอง หกเนาะเอาหกแล้วบวกเท่าไหร่ครบสิบเอ็ด หกบวกเออห้าพายส่วนสามถูกป่ะ นี่ไง สาม สอง หกถูกไหม แล้วก็ หกบวกห้า เท่ากับสิบเอ็ดแน่ครบพอดีสิบเอ็ด ถูกเปล่าเอออ่ะต่อ อ้าวแน่นอน ไซน์คอสเลขคู่ถูกไหมสองพายเลขคู่ตัดทิ้งก็เลยเหลือแค่คอสข้างหลังก็คือห้าพายส่วนสาม จากนั้นเราก็ วาดวงกลมไง วาดวงกลม ส่วนสามมุมอะไร เออส่วนสามมุมหกสิบถูกต้องส่วนหกมุมสามสิบส่วนสามมุมหกสิบ หกสิบใกล้แกนไหนใกล้แกน y นี่ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนสามเนาะอยู่ตรงนี้ เราก็ดูซิส่วนสาม ตรงนี้เป็นพายส่วนสาม อันนี้เป็นสองพายส่วนสามถัดไปแล้วห้าพายส่วน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ห้าแต่เป็นเลขอะไร เออสี่พายส่วนสามแล้วก็ห้าพายส่วนสาม อ่าทีนี้เราก็ใส่ค่า อ้าวส่วนสามมุมเลยนะส่วนสามมุมหกสิบหักนิ้วหกสิบนิ้วไหนนิ้วนางเออหักนิ้วนางเสร็จแล้วเราก็ใส่เลยใส่ที่คอสดูที่ x ไซน์ดูที่ y เนาะอ้าวคอสขวาขวาไม่กี่นิ้วหนึ่งนิ้วก็คือหนึ่งส่วนสองไซน์ไซน์มีกี่นิ้วไซน์มีสามนิ้วก็รูทสามส่วนสอง จากนั้นใส่เดี๋ยวต่อใส่เครื่องหมาย x เป็นบวก y เป็นลบเนาะก็เลย x เป็นบวก y เป็นลบนี่ก็เสร็จละจากนั้นเราก็มาดู cos cos ดูไหน cos ดูที่ x ก็เลยตอบนี่เลย x หนึ่งส่วนสองก็เสร็จแค่นี้เออตัวอย่างก็จบแค่นี้ไซน์ลบเท่ากับลบไซน์เนาะ cos ลบเท่ากับ cos บวกแล้วสูตรนี้ก็คือไซน์ cos เลขคู่เนาะไซน์ cos เลขคู่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเลขคู่เนี่ยเราจะตัดทิ้งทันทีเลยคิดแค่มุมข้างหลังอย่างเดียวนี่คิดตรงที่ครูทำเครื่องหมายข้างหลังอย่างเดียวเนาะอ่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดอืมแบบฝึกหัดเนี่ยทำครูจะสอนงี้แหละทำตัวอย่างเสร็จทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้ถึงข้ออะไรละจงหาค่าของเมื่อกี้ถึงข้อสี่เนาะอ่ะต่อมาข้อห้าข้อห้าข้อห้าหาค่าของไซน์ยี่สิบพายส่วนสามข้อหก cos ลบสิบแปดพายส่วนสี่ข้อเจ็ดไซน์ยี่สิบหกพายส่วนสี่ข้อแปด cos สามสิบเก้าพายส่วนสี่อ่าแบบฝึกหัดก็มีสี่ข้อนี้ก็มีสี่ข้อนี้เนาะอ้าวเราก็จบอีกหนึ่งคลิปแล้วค่อยมาต่อกันคลิปที่สามสูตรที่สามเด้อแค่นี้แหละ